โอเคผมก็ต้องกราบขอ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับผมเทพศึกสองคลาม Channel นะครับผม เดี๋ยวตัดไป intro เลย โอเคผมเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าสำหรับ intro ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Stick War Legacy Pro อีกรอบหนึ่ง ผมไม่ค่อยแน่ใจกันว่าผมเคยทำไปหรือเปล่างั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิด ผมทำไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น Hungry Shark World เด้อจ้ะ มา ซึ่งก็จะแข่งกันในนี่ การแข่งขัน มา โอ้ มาครับผมอาจจะมีเสียงดังนิดๆนะผมก็ขออภัยด้วย ก็ จะ อัพเลยนะ เซิร์ฟโอเค ไป เขาจะเอาคนยักษ์มา นักทันไม่ใช่นักดาบ หลังจากนั้นก็เอาจอมเวทไปบึ้มบ้านนะ ถอยลงมาหน่อย ออกมากองกำลังเสริม ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องให้ไปถึงบ้าน ยักษ์ โอ้โห บุกถึงบ้านเชียวนะ ออกมาดิ บุกถึงบ้านขนาดนี้เดี๋ยวเองต้องเจอหัวหน้าคนยักษ์กิฟฟอน จอมเวทตัวปัญหา ไป โอเค ห้าวอีกแล้วน้อง มาคนเดียวอย่าซ่า รู้ด้วยนี่คือใคร บึ้มไม่รอด โอเคได้มา2ตัวสำหรับคนยักษ์ ไหนก็ไหน ไม่รู้ทุกคนจะว่าผมหรือเปล่านะว่า ขอคาร์เดอร์ออกมานิดนึง ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ไหวเลยค่ะเอาเพื่อนฝูงออกมาหน่อย นี่ จบเร็วจบช้ารอดูก่อนนะผม เรา อาจจะจบเร็วก็ได้ แต่เราต้องทำให้เขาจน จะจนไหม โอเคฝั่งนี้จะเป็นปัญหา ลาโลกไปซะพวกเอง จะตาย กิฟฟอนอะไรวะเนี่ย ทำไมกิฟฟอนเดียวนี้มันโดน nerf หรือไงวะ โกงโกงไม่ใช่ เขาเรียกอะไรเลือดน้อยหน่อย น่าจะต้องไลฟ์ ต้องใช้มือหรือทิวน่าจะต้องหลายตัวน่าดูเลยสำหรับกิฟฟอน เราสามารถบังคับโมเลทิวได้ นี่คือการกดฮิว กดรัวๆหน่อยนะสำหรับการกดฮิวนะ ประมาณนี้ฮะ โมเลทิว โอ้ลืมเปิดเพจกล่องเต็ม รอให้มันฮิวไปก่อน ควบคุมเมอร์เลตฮิวมาเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เอานักธนูไปคนหนึ่ง ผมว่าที่จริงก็ยิงไม่แม่นหรอกครับผมสำหรับธนู เห็นไหม มันบุกเลยวะ มาหัวหน้าคนยักษ์ อย่าปล่อยให้กิฟฟอนสู้ไม่ใช่อย่าปล่อยให้ไคไรเดอร์สู้คนเดียวกระทืบพื้นบึ้ม ให้ไคไรเดอร์เลื่อนเหลือซึ่ง ต้องยื้อไอ้ไคไรเดอร์ตาย ตัวปัญหาจอมเวท ตัวปัญหา ข้าจะไม่ไว้ชีวิตให้เจ้าอีกตลอดไป อ๋อทวงเวลาอย่างงั้นเหรอ ทวงไม่ได้หรอก ทุบบ้านรัวๆยำบ้านรัวๆยำเข้าไป เลือดไหลเป็นน้ำ โอ้ ไม่กลัว ยิงได้เยอะ โอ้โห damage กิฟฟอนเข้า20ภายในพริบตาเดียว หมดแล้วหมดแล้ว ตาย เรียบร้อย พระราชาขึ้นครองราชย์ ได้รับมงกุฎ ขึ้นครองราชย์ขี้เกียจรอ ระดับความยาก เอายากกันแล้วกัน นักธนู โอเคจำประมาณนี้นะ นะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้ สำหรับ Stick War Legacy Pro นะครับผมนะ แล้วก็จะมีอีก นี่ก็ผมอาจจะมีเกมนี้ Hungry Shark World Evolution แล้วก็เกมนี้ไอ้ลูกมังกรสีเหลืองแล้วก็ Hungry Shark World เฉยๆ Pro ด้วยฮะ เดี๋ยวค่อยรีวิวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ